เวียร์และวิคกี้ซื้อของเตรียมคลอดให้ลูก เป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง เรียกได้ว่าหลังแต่งงานหวานสุดๆไปเลยค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และภรรยาสาววิคกี้พีมนยา และงานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเวียร์และวิคกี้นั้นขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแล้ว หลังประกาศตั้งท้องลูกคนแรก ท่ามกลางความยินดีของแฟนคลับค่ะ โดยล่าสุดวิคกี้ได้ออกมาโพสต์รูปภาพเตรียมซื้อของให้กับลูกก่อนคลอด โดยทางด้านวิคกี้นั้นได้โพสต์รูปภาพพร้อมแคปชั่น เมื่อคุณป่าและคุณมีต่างก็ทำงานกันทั้งคู่ การได้ไปช้อปปิ้งเตรียมของให้กับลูกคนแรกของเรา เราจึงต้องหาสถานที่ที่เราสามารถไปครั้งหนึ่งได้ครบจบที่เดียว และมีก็ได้มาเจอ @BarbieGiftHotel ซึ่งมีถึง 8 สาขาเลย สะดวกมากมายเลยค่ะ ช่วงนี้มียังพอมีแรงอยู่ จึงอยากเตรียมของใช้ที่จำเป็นให้ baby น้อย วันนี้มีมาช็อปของให้ baby กับคุณป่าที่ @BabyGiftHotel สาขา #ปิ่นเกล้าราชพฤกษ์ได้ของเยอะมาก เยอะมากๆค่ะ และคุณป่านั้นตื่นเต้นสุดๆ เดินเล่นทั่วร้านประหนึ่งที่นี่คือร้านขายของเล่นของเขาเลยก็ว่าได้ ของใช้ลูกมีของช็อปเยอะมาก ที่นี่เขามีของครบ และที่เซอร์ไพรส์และประทับใจอีกเรื่อง คือสินค้าหลายอย่างในร้านได้คิดและสร้างสรรค์เพื่อตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่ยุคนี้ ที่มาพร้อมนวัตกรรมและดีไซน์ ที่ทำให้การเลี้ยงลูกง่ายขึ้น ดีต่อทั้ง baby และทั้งครอบครัวค่ะ พนักงานที่นี่ expert แนะนำข้อมูลดีมากๆ และบริการดีสุดๆ ไปเลยค่ะปอลอแอบได้เจอพี่หมุยเจ้าของเบบี้กิฟต์ด้วยน่ารักมากค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ